สวัสดีครับ MDLT ศูนย์หก เอ็ม ครับ
สวัสดีครับ
จังหวัดกาญจนบุรี
เอ็ม ดี
ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ ครอบครัวก็เลี้ยงดูผมจนเติบใหญ่ ผมเรียนจบระดับชั้นม สาม ที่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดกาญจนบุรีครับ ในปี สองห้าห้าเอ็ด ครับ แล้วก็ต่อที่วิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรีครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำงานครับ ทำได้ประมาณ สิบ ปี ผมมีความสนใจครับ ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่ามีการจัดการประกวดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ